อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Remember Me ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีของให้เปิดใหม่นะครับ เป็น สักครู่สักครู่ อย่าค้างสิจ๊ะ อ้าว ไม่เอาสิ ไม่เอาแบบนี้นะ ค้างไปแล้วครับท่าน อ่ามาแล้วครับ ก็จะเป็นกล่อง ยูโรศูนย์แปดนะครับ วันนี้ก็แอดมินจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันคุ้มไหม กับราคา แปดหมื่น แคส กดซื้อไปเลยนะครับ อ่ะ ก็มี top ร้อยสามใบ top ห้าสิบสามใบ top สามสิบสามใบนะครับ แล้วก็เป็นเงินสี่ล้าน แล้วก็ เอส เอส Lucky Box นะครับ เรามาเปิดอันนี้ก่อนก่อนเลยดีกว่า อ่ะ ไป ใบแรก World Best มา อืม อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วครับท่าน อือหือ โอเค ก็โอเคอยู่นะครับ ล้านหนึ่งมา โอเค สองล้าน มา มาอีกล้านหนึ่งมา อืม ก็โอเคนะครับ กล่องนี้ก็ลืมบอกไปว่ามีแคปซูลเลเวลสิบห้า และก็จำลองลีกแล้วเอ้ย อืม อย่าให้เสียเวลาเลยเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ <coughs> top ร้อยนะครับ ก็เอาเป็นทิ้งท้ายไว้สองตัวนะครับ เป็นลุสฟานิสรอยกับ เอ่อ ลามอสละกัน อ่ะ มา ใบแรกนะครับ อาเบลัวนะครับ สามล้านเจ็ดนะครับ ใบที่สองครับ เปิดไปครับ โอ้โห ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ อืม คันนาวาโล มาผิดปีนะเนี่ย เป็นเวอร์เบส เอ้ย เป็นเวอร์ริเจนเนี่ย โอ้โห สุดยอด อ่ะ top ห้าสิบสามใบนะครับ อ่ะ มาไหนแล้วลูก ตอเลส อ่ะครับ เออ ตรงนี้เรา แอดมินจะเปิดตรงดาวแล้วกัน หนึ่ง สอง อึ๊บ ฟิลิปลามนะครับ ห้าล้าน ใบที่สองนะครับ อึ๊บ โอ้โห โกมิดนะครับ อืม เจ๊งไม่เจ๊งเนี่ย อื้อหือ คิดหนักเลย ไปครับใบที่สาม โอ้โห ดาวิดซิลบานะครับ โอ้ top สามสิบ อ่ะ มาหน่อยลูกพ่อ ตอเลส กดดันตื่นเต้น ลูก้าโมริกนะครับ ห้าล้าน โอ้โห อังเดรชาวินมานะครับ ก็ถือว่ายังเจ๊งอยู่นะครับ ใบสุดท้ายนะครับ โรบินพานเพอร์ซี่นะครับ อืม รวมๆถือว่าเจ๊งไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ๊งไหม เอิ่ม ก็ทั้งหมดก็ประมาณ อ่ะ ตีนี้สิบ สิบก็นี่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกับสิบ ยี่สิบเจ็ดก็นี่ก็ไป สามสิบเอ็ด สี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่า เอ็ม ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็ แอดมินเปิดก็ อืม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เอาเป็นว่าเอาให้เกิน สี่สิบ เอ็ม ขึ้นไปน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านผู้ชมมากนะครับ ชอบยังไง ก็ฝาก คอมเมนต์หรือยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้มีคลิปต่อๆไปมาเพิ่มนะครับ ขอบคุณครับ